สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะไปตลาดอย่างเช่นเคย ด้วยงบ 200 บาทเราจะไปซื้อไก่ เราจะเดินไปนะทุกคนนะ มอไซค์ก็มีแต่เราอยากจะเดินไปเพื่อออกกำลังขานะทุกคน จุดประสงค์ก็คือจะไปซื้อไก่ ไปเจอกันที่ร้านไก่เลยนะทุกคนนะ เราก็เจอเสือนะทุกคน แมวหน้าเหมือนเสือเลยนะ น่ารักมากทุกคนนะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านไก่แล้วนะทุกคนนะ ครับ ขออนุญาตถ่ายได้ไหม ได้เนาะ เอาขาไก่สองขา ครับไม่ต้องสับไม่ต้องทำเหมือนเดิม
ถ่ายรูปเหรอคะ
ครับครับ ถ่ายคลิป <laughs> เอาไม่ต้องสับเหมือนเดิมเอา ขาไก่ใหญ่มากนะทุกคนนะ เวลาเขามาซื้อประจำนะทุกคนนะแวะมาได้ ผ่านมาทางนี้ ของกินเยอะมาก แต่ ตรงนั้นเราไปบ่อยแล้วนะทุกคนนะไม่ได้ไป เดี๋ยวจะเบื่อเอา ขอน้ำซุปก็ได้ครับ
อ้าวนึกว่าใคร ฮะ อาทิตย์นี้เงียบเลยนั่งเฝ้า ไม่ค่อยเห็นของตรงนั้นอ่ะ
ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะอุดหนุนได้นะทุกคนนะ ของกินเยอะมากฝั่งนู้นก็มีนะ เคยถ่ายให้ดูแล้ว รอบหนึ่งแล้ว เพื่อไม่อยากไปอีก
นั่งกระจี๊ดเดียว
ได้แล้วนะทุกคนกำลังจะกลับแล้ว จะเดินไป เรื่อยๆก่อน จะไม่ได้เห็น <coughs> เราพกมา200แต่สองขานะเขาคิด100เดียวนะทุกคนนะก็เลยจะ เก็บไว้100จะเข้าหมู่บ้านก่อนแล้วทุกคนแค่นี้ก่อนนะครับ